เมื่อกี้ก็วิ่งมาด้วยความเร็ว โยมลงคนทักไหมเอ้าเครื่องบินคือบินตั้มแท้เมื่อกี้ไหมครับมาเร็วนะ เห็นอะไรลูกทำไมตะลึงขนาดนี้ นึกว่าเห็นพระเอกนางเอกเกาหลี พวกเราไปกรี๊ดเกาหลีทำไม ถ้าเราอยากกรี๊ดเกาหลีลูกไม่ต้องครับมองไปทางขวามือของเราถ้าจะกรี๊ดเกาหลีกรี๊ดพระกรี๊ดเณรดีกว่า พระเณรกับพระเอกเกาหลีเหมือนกันทุกอย่างดูสิครับ แตกต่างกันตรงไหนไม่มีเลยเส้นผมเส้น75เหมือนกับคนเกาหลีมาก แล้วพระกับเกาหลีซื่อคือกัน สิไปใส่คนเกาหลีสระอุนสระออนสระเอ็นเจียงจีฮุนคิมจีวุนฮอมจีวอน มาทางเข้าแล้วมาทางเข้าแล้ว แมงจีซอน แมงจีนูนแมงละงำแมงกุดจี กินแจ่วบอง จองเปียแช หน้าวัดพระอาจารย์มีคนเกาหลีมาทำงานชื่อวินมอไซค์ อันเด็กหน่อยมาเกาหลีอาตมารับได้เด้อาจารย์อันซิปล้อมาเกาหลีเนี่ยโอ้รับไม่ได้ ซิปล้อมาเกาหลีเสยไหมเขียนไปท้ายรถซิปล้อไหม จนจังกูนะ ก็จะเป็นเกาหลีครับเนาะ มอแมนเกาหลีเขียนประชด เห็นอะไรคะ โอ้เด็กเสร็จแล้วพูดมันก็เห็นทะเลเนาะ
แม่ต้อยเป็นโรคมะเร็งอยู่ได้ไม่เกิน2 ปี
แม่ต้อยอยู่ได้ไม่เกิน2 ปี
แต่เธอบอกว่าโชคดีจัง
ได้ยินเธอพูดไหมลูกอยู่ได้อีก2 ปีโชคดีจังพะนะ แล้วเธอเครียดมากตัดสินใจเข้าไปปลอบใจหมอ เพราะหมอเครียดกว่าเธอ ไม่แน่ว่าคนเรียนสูงจะมีธรรมะมากกว่าคนเรียนน้อยกว่าไม่ได้เรียนเยอะแต่มีธรรมะมากกว่าคุณหมออีกหมอไม่ต้องเครียดฉันตายนะไม่ใช่หมอตาย ทำไมแม่ต้อยถึงบอกอย่างนั้นฟังเหตุผลอีลาบักลา
2 ปีทำอะไรได้อีกเยอะ
2 ปีทำอะไรได้อีกเยอะ ช่วยคนได้เยอะ ทำความดีได้เยอะ ปลูกต้นไม้ได้เยอะ
เธอสอนเด็กๆว่า
ว่า
ชีวิตที่มีค่าไม่ใช่ชีวิตที่ร่ำรวย
บ่ต้องรวย
มีเกียรติหรืออายุยืน
บ่ต้องเลย
แต่ชีวิตที่มีค่า
ฟังให้ดีเด้อแม่ต้อยสิสอนเด้
คือชีวิตที่ตัวเราเป็นคนมีคุณค่า
ชีวิตที่มีค่า หุบปากก่อนดีไหม ชีวิตที่มีค่า คือชีวิตที่ตัวเราเป็นคนมีคุณค่าและ นี่และอีลาบักลาบ่ธรรมดาและ
และทำให้ชีวิตคนอื่นมีค่า
นี่ <laughs> และทำให้ชีวิตคนอื่นมี หากเด็กป.6 คนนั้นรู้ว่าชีวิตตัวเองมีค่าชีวิตคุณพ่อมีค่าเขาจะไม่ไปกระโดดตึกตายหน้าเสาธงที่โรงเรียนซึ่งทำให้น้องอนุบาลเคารพธงชาติลำบาก โอ้เมื่อยหายใจว่าท่านทุ่มเทมาสวยบ่ได้ทุ่มเทตลอด หากเด็ก วัยรุ่นรู้ว่าชีวิตคนอื่นมีค่าเขาจะไม่หินไปดึกรถใคร ทำให้คนอื่นตายโดยที่ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไป เด็กน้อยเทคนิคเทคโนยิ่งปืนขึ้นไปทั้งรถเมล์โอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่กันนั่งดีนะพระมานั่งอยู่พระอาจารย์เคยนั่งรถเมล์สมัยไปเรียนตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้นั่ง คนไรตินอันตีกันไหมครับพระอาจารย์ดูในข่าวน่ากลัวนะแต่ของจริงมัน เขาบ่เดือดร้อนนะมันไล่ตีกันขากันโอ้มวนตัวละ แต่แป๊บเดียวความสนุกเริ่มหายไปรถเมล์ที่เรานั่งไปติดสัญญาณไฟแดง เด็กน้อยจะมันไล่ตีไล่ขากันไหมมีกลุ่มหนึ่งแลนก็มาถึงรถเมล์ไหมแลนขึ้นรถเมล์ถ้าทางคนหนึ่งเป็นหัวโจกมองซ้ายมองขวาตะโกนเลยไอ้พวกเรานั่งหลังดีกว่ามีพระปลอดภัย เวลารถเมล์สองประตูประตูหลังปึ๊บพระสินั่งทั้งหลังเลยมันก็เบียดมาเลยไหมอันเด็กน้อยวัยรุ่นไหม สอเขาเสยไปไหนเนี่ยเนนเป็นเนนอยู่ไปไหนเนนอ๋อไปเรียนครับไปแล้ว ปกติว่าครับกันย่อมมือนั้นเรียบร้อยปกติเลยผิดปกติเลยไปเรียนครับดีนะเป็นนะเป็นพระเป็นเนนรู้จักเรียนหนังสือ บ่น่ากล้าสอนเขาเลย นั่งเงียบอยู่สองป้ายรถเมล์มันถามอีกแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างเรียนก็ใกล้จะสอบแล้วครับกำลังอ่านหนังสือสอบมหาจุฬาครับปีนี้ปี4แล้วครับเดี๋ยวปีหน้าเรียนปริญญาโทก็คงจะบวชพระแล้วครับนะตั้งอกตั้งใจอ่านตั้งตกตั้งใจเรียนอนาคตเนนจะได้ดิบได้ดี กล้าสอนเขาเสย อันที่มันไล่ตีไล่ขากันเมื่อกี้เด้ แต่ก็สอนเอากับเขาท่าอยู่ ถามเรื่องชีวิตต่อชีวิตคนเราสั้นหรือยาวลูก โฆษณาชิ้นนี้เป็นโฆษณาฝรั่งเพื่อนพระจันทร์ให้มาเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้ก็โอ้ใช้ทั่วประเทศแล้วเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆก็ บอกชอบโฆษณาชิ้นนี้ได้ธรรมะดีณโรงพยาบาล เสลภูมิมีบ่เหรอมีเนาะ ชีวิตคนเราสั้นหรือยาวลูก แล้วแต่ มาดูภาพนี้เราจะได้คำตอบเห็นบ่น่ะธรรมะบ่ได้มีแต่กับพระกับเณรนี่ ซื่อกับมีธรรมะต้นไม้กับสอนธรรมะได้ แต่สุยางขออภัยสุภาพสตรีอย่าดูที่เนื้อหา โอ้อย่าดูที่เนื้อหนังให้ดูที่เนื้อหา ดูโดยภาพรวมห้ามดูเป็นจุดๆเด็ดขาด อุ้ย ที่เห็นเมื่อกี้นี่หัวนิ้วโป้หัวนิ้วโป้ หัวแม่มือหัวแม่มือ อย่าชิดมากอย่าชิดมาก อย่าคิดมาก จากหนุ่มก็เริ่มแก่คนมีความรักสังเกตยังไงลูก คนมีความรักจะฟันเหลืองๆหินปูนเกาะเพราะว่ารักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เอาซะหน่อยเดี๋ยวมาที่นี่จะได้ดูแบบนี้มากมายครับวันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง เดี๋ยวพระอาจารย์จะขออนุญาต มีข้อมูลเดี๋ยวเอามาให้นะครับเดี๋ยวส่งมาให้พอแก่แล้วก็ได้เลย อันนี้เป็นการหมวนนิดๆหน่อยๆอ่านภาษาอังกฤษโซคุณย่าคุณยายเราอ่านพร้อมกัน1 2 3สำเนียงไม่ชัดเสียเสรภูมิหมดเดี๋ยวพระอาจารย์ออกเสียงกู้กอบกู้ซื่อเสียงคนปทุมรัฐคนร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันเพราะว่าอยู่ร้อยเอ็ดเหมือนกันเดี๋ยวออกเสียงให้ฟัง ไล่สะอิดสะช็อตนั่น จะเป็นการอ่านเนาะพระอาจารย์ ก็จะเป็นสนับสนุนเกมเขา แล้วชีวิตเราย้อนกลับคืนมาได้ไหมลูก หนูก็มาแต่วันนี้แหละค่ะวันต่อไปหนูไม่มาแล้วไม่ได้ หนูมีธรรมะวันเดียวก็พอไม่ได้ก็หนูรวยนี่คะหนูไม่ตายหรอกค่ะรวยจนก็ต้องตาย ดีชั่วก็ต้องตาย แต่ก่อนตายจะทำอะไรให้คนได้ชื่นใจ ก่อนเฮาจากโลกนี้ไป เพิ่นสิฝังดินกบหนาเพิ่นสิเผาเฮาเหลือแต่เถ้าถ่าน เหลือแต่กระดูกนิดๆหน่อยๆเฮาควรจะทำประโยชน์หยังให้เพิ่นได้จดจำนี่คือเพิ่นสร้างศาลาสร้างหยังใส่ได้ซั่วลูกซั่วหลาน ป่าเนี่ยก็ปลูกไว้ให้อากาศดีๆกับลูกกับหลาน ขออภัยฉากจบมันจะน่ากลัวเล็กน้อยพอดีเป็นภาพยนตร์แอคชั่นขออภัยล่วงหน้า นั่น หากชีวิตย้อนกลับได้ คุณแม่จะระแวงเรามาก นั่นคือสาแหลกอีหลาบักลาจะไปจำหัวละก็แล้วไปจำสาระสันตัวเอาไปใส่อ่านพร้อมกัน1 2 3อย่าประมาท เพราะชีวิต อย่าประมาทเพราะชีวิตไม่สามารถย้อนกลับได้เช่นนี้ทุกคนทุกท่าน